ความฝันสมัยเด็กนะครับ อยากจะมีรถสปอร์ตสีแดงเปิดประทุนสักคันนะครับ ไว้ขับให้ลมตีหน้าเล่นนะฮะ ตอนนี้วัย สี่สิบ ปี ฝันของผมเป็นจริงแล้วฮะ สปอร์ตเปิดประทุนสีแดงนะครับ คือไว้ขับเล่นๆให้ลมตีหน้านะฮะ เป็นจริงแล้วฮะวันนี้ ไปครับขับให้ลมตีหน้ากันดีกว่าครับ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบสอง ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ